ค่ะก็สวัสดี นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูอ้อยก็จะมาพูดถึง นะคำซ้ำ นะคะ อีกครั้งนะคะที่เราได้เจอกันนะคะ คำซ้ำ เป็นการสร้างคำขึ้นใหม่นะคะจากคำมูลโดยการนำคำมูลคำเดียวกันมากล่าวซ้ำๆนะคะความหมายของคำซ้ำอาจเหมือนคำมูลเดิมหรืออาจมีน้ำหนักมากขึ้นหรือเบาลงหรือแสดงความเป็นพหูพจน์ค่ะ เรามาดูลักษณะของคำซ้ำกันนะคะ เรามาดูลักษณะของคำซ้ำข้อที่1นะคะ ข้อ1ค่ะนำคำมากล่าวซ้ำกัน โดยใช้เครื่องหมายไม้ยมก ดังที่นักเรียนเห็นข้างบนนะคะเช่นค่ะ ฉันมีเพื่อนๆเป็นคนต่างจังหวัด ฉันเห็นเธอชอบฉันเห็นเธอพูดพูดอยู่นั่นแหละนะคะคำว่าเพื่อนๆคำว่าพูดนะคะโดยใช้เครื่องหมายไม้ยมกก็จะเป็นการนำคำมาซ้ำกล่าวซ้ำกันค่ะ ลักษณะของคำซ้ำอันที่สองนะคะข้อที่สองก็คือนำคำซ้ำกัน โดยเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์เพื่อเน้นความหมายเช่นสวยสวยดีดี เจ็บใจเจ็บใจ เช่นค่ะ คุณแม่ของฉันใจดีใจดี คำว่าใจดีหนึ่งค่ะอยู่ๆก็โดนเทเจ็บใจเจ็บใจ เป็นต้นนะคะ ต่อไปเรามาดูชนิดของคำซ้ำนะคะ คำนามค่ะเช่นสาวๆหลานๆเด็กๆเพื่อนๆคำกริยาเช่นนั่งนั่งนอนนอนเดินเดินดูดู คำสรรพนามเช่นเราเราท่านท่านเขาเขา เธอเธอ คำบุพบทเช่น ใต้ใต้ไกลไกลบนบนข้างข้าง คำวิเศษเช่นแดงแดงสูงสูงหล่อหล่อหวานหวาน คำอุทานเช่นโถโถเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโหโอ้โอ้ คำสันธานเช่นทั้งทั้งที่ราวราวกับเหมือนเหมือนอย่างไรเป็นต้นค่ะ ความหมายของคำซ้ำนะคะ 1. บอกความหมายเป็นพหูพจน์แสดงถึงจำนวนมากกว่าหนึ่งเช่น เด็กๆไปโรงเรียน หนุ่มๆกำลังเล่นฟุตบอล 2ค่ะบอกความหมายแยกจำนวนแยกเป็นส่วนเช่น ทำให้เสร็จเป็นอย่างๆไป ครู ตรวจการบ้านนักเรียนเป็นคนๆเป็นต้นนะคะ 3. บอกความหมายเน้น เช่น ผ้าดีๆอย่างนี้หาซื้อไม่ได้ ไข่เจียวจานนี้รสชาติเค็มๆ บอกความหมายเบาลง เช่น ฉันไม่ได้ตั้งใจมอง รู้แต่ว่าเขาหน้าตาคล้ายๆดารา เขายังโกรธฉันอยู่กับเรื่องเมื่อวานนี้เป็นต้นนะคะ 5. บอกความหมายไม่แน่นอน เช่น เธอมาหาฉันแต่เช้าๆหน่อย เขาเดินอยู่แถวๆโรงเรียน 6. ซ้ำคำทำให้เกิดความหมายใหม่ เช่น อยู่ๆก็ลุกขึ้นกระโดด อันนี้ไม่ทราบสาเหตุนะคะ ของพื้นๆอย่างนี้ใครก็ทำได้ ของธรรมดาค่ะ ข้อยกเว้นนะคะคำที่มีเสียงซ้ำกันบางคำก็ไม่ใช่คำซ้ำ เช่น นานา จะจะ เวลาเขียนจะใช้ไม้ยมกซ้ำไม่ได้ค่ะ เรื่องแบบนี้ต่างคนต่างคิด มันนานาจิตตัง ฉันเห็นจะจะว่าเธอกำลังขโมยของ อย่างนี้เป็นต้นค่ะสำหรับคลิปนี้ครูอ้อยก็ขอจบเพียงแค่นี้ พบกันคลิปต่อไป อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนให้ครูอ้อย ประภาภรณ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ